ขึ้นมาเลย
กินแล้ว เว้ยอุ้ยเรือเต็มเลยไปเลย
ให้แก่ๆลูกอย่าไปต้อง ให้แก่ๆขนาดปลาจนเราเลยจ้ะ
อ้าบ้า
มา
ดูฉันไม่กลัวดิ
บ้า
เราอย่าไปปั้นน้ำนะเดี๋ยวมันตกเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่นะ แม่ลงไปได้เก๋ๆไปรุ่ง
ไม่เอาไม่เอาอย่ามาอย่ามา
ดู
ปอเดี๋ยวป้าว่ายน้ำใต้เรือ
กลับบ้านเลยปลาจนเรื่อย เอาไปลงง่ายดู
อ่า
นี่ อันนี้ตัวเปล่าติ้งเลย
เออ
มันปลาจะล่ามเลย
มาจ้า
เออเดี๋ยวเร็ว
ป้ากินไปเลย
ให้แก่ๆพ่อ
โอ้ไปให้เราทำเลย
อุ้ย
ไอ้ไอ้ตัวยังบ้า
มาจะลามกินไปเลย
อย่าตัดไม้ตัดแบบว่านี่ตัดไม่ต้องหมานี่ไม่ต้องตัดหมาเอออยู่ในแบบว่านี่
อุ้ยตัวยังเราทำ
เอาแค่ไปลงน้ำมาเอาแค่ไปลงน้ำมา
ป้ากินแค่ไหนเออ
เอาไหมอ่ะ
เอา
น้องเพชรอยากขึ้นในแบบนั้นเลยลูก
ไม่มีใครกินเลย
ไอ้ขึ้นยืนเลยเอาลูกขึ้นเอาก็ยืนเอา
เออ
แต่อย่าห้ามไปห้ามไปตรงโค้งนู้นไม่ได้ อยู่ตรงนี้ได้
โอ้ใครคำเล็บ
ไม่ได้ อยู่ไม่ได้อยู่ตรงข้างเพื่อน
ปิ้ว